สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับไฟฟ้า แบตเตอรี่ และโซลาร์เซลล์ค่ะ สมาชิกของกลุ่มเรานะคะ ได้แก่ นางสาวปุญญิศา นันท์นฤพร เลขที่ ยี่สิบสี่ นายภูริวัฒน์ ปัญโญ เลขที่ ยี่สิบเก้า และนางสาววรินทร กันธิพันธ์ เลขที่ สามสิบ ค่ะ แบตเตอรี่ เป็นอุปกรณ์ที่เก็บพลังงานไฟฟ้าในรูปแบบของพลังงานเคมี และสามารถปล่อยพลังงานไฟฟ้าออกมาเมื่อเชื่อมต่อกับวงจรไฟฟ้าค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของสารเคมีจะสร้างกระแสไฟฟ้าออกมานั่นเอง ประเภทของแบตเตอรี่นะคะ จะมีอยู่ สี่ ประเภทค่ะ คือ หนึ่ง แบตเตอรี่ชนิดกรดตะกั่ว สอง แบตเตอรี่ลิเธียม สาม แบตเตอรี่ เอ็น ไอ เอ็ม เอช และ สี่ แบตเตอรี่แห้งค่ะ การใช้งานนะคะ ในรูปแบบพลังงานสำรอง แบตเตอรี่จะให้พลังงานสำรองในกรณีที่ไฟฟ้าขาดหายค่ะ ส่วนในรูปแบบพลังงานเคลื่อนที่ จะใช้ในอุปกรณ์พกพาค่ะ เช่นสมาร์ทโฟน และคอมพิวเตอร์ และการรีไซเคิลแบตเตอรี่นะคะ จะช่วยลดปัญหามลพิษได้ค่ะ เนื่องจากสารเคมีที่อยู่ในแบตเตอรี่สามารถเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมได้นั่นเอง ข้อดีของแบตเตอรี่นะคะ คือสามารถกักเก็บพลังงานไฟฟ้าไว้ใช้ในภายหลังได้ค่ะ ทำให้สะดวกสบายต่อการพกพาและใช้งานในอุปกรณ์ที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังช่วยสำรองพลังงานในกรณีฉุกเฉินด้วยค่ะ ข้อเสียของแบตเตอรี่นะคะ คือแบตเตอรี่มีอายุใช้งานที่จำกัด เสื่อมสภาพเมื่อใช้งานไปนานๆ และบางประเภทมีต้นทุนสูง การกำจัดแบตเตอรี่ที่หมดอายุยังก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ โซลาร์เซลล์หรือเซลล์แสงอาทิตย์ เป็นอุปกรณ์ที่แปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยใช้หลักการของเซลล์โฟโตโวลตาอิก ซึ่งเกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนในวัตถุที่ได้รับพลังงานจากแสง ประเภทของโซลาร์เซลล์นะคะ จะมีอยู่ สาม ประเภทค่ะ คือ หนึ่ง โซลาร์เซลล์แบบโมโนคริสตัลไลน์ สอง โซลาร์เซลล์แบบพอลีคริสตัลไลน์ และ สาม โซลาร์เซลล์แบบฟิล์มบางค่ะ การทำงานของโซลาร์เซลล์นะคะ เมื่อแสงแดดตกกระทบบนแผ่นโซลาร์เซลล์ พลังงานแสงจะถูกดูดซึมและทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนในวัสดุที่ใช้ ซึ่งทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าที่สามารถนำมาใช้งานได้นั่นเองค่ะ การใช้งานนะคะ ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ หรือ Solar Power System จะใช้ในบ้านเรือน อาคาร สำนักงาน และโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ การเก็บพลังงาน หรือ Energy Storage จะใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ในการเก็บพลังงานที่เกิดจากแสงอาทิตย์ เพื่อใช้ในเวลาที่ไม่มีแสงแดด อย่างตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ ข้อดีของโซล่าเซลล์นะคะ คือเป็นพลังงานสะอาดค่ะ ไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการผลิตพลังงาน และยังเป็นพลังงานที่ไม่มีวันหมดอีกด้วยค่ะ เพราะมีแสงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงาน และยังสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าในระยะยาวได้อีกด้วยค่ะ ข้อเสียของโซล่าเซลล์นะคะ คือต้นทุนเริ่มต้นสูงค่ะ ราคาที่จะติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงอยู่ แม้จะมีการลดลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ และยังขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยค่ะ ความสามารถในการผลิตพลังงานจะต่ำลง ในวันที่มีเมฆมากหรือในพื้นที่ที่มีแสงแดดน้อยนั่นเอง การเชื่อมโยงระหว่างแบตเตอรี่และโซลาร์เซลล์ คือสามารถทำงานร่วมกันได้ในระบบพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ โดยการใช้โซลาร์เซลล์ในการผลิตพลังงานจากแสงแดด และเก็บพลังงานในแบตเตอรี่เพื่อใช้งานในเวลาที่ไม่มีแสงแดด เช่นในเวลากลางคืนหรือวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม นี่คือวิธีที่จะช่วยให้บ้านเรือนหรืออาคาร สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องและประหยัดค่าไฟฟ้าในระยะยาวได้นั่นเองค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ